各位同学大家好สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การฝึกอ่านพินอินนะครับฝึกแปลแล้วก็ฝึกเขียนเนาะบทนี้ก็เป็นบทที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนเนาะ第十四课知知吃吃丝丝โอเคนะครับเอาจื้อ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 ตัวนี้อยู่ในรูปของพยัญชนะนะครับต้องไปบวกกับตัวอื่นถึงจะใช้ได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับใช้ได้เลยนะครับเอา西อี西滋拗早洗澡เสียงสามชนกันเนาะจื้อ爱在鸡燕见再见滋拗早起อี起早起紫四二色紫色吃吃吃吃西咬小吃咬草小草七音青慈爱菜青菜慈爱菜喝红红彩虹刺刺โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันแล้วก็ฝึกอ่านดูนะครับเหมือนเดิมจะวงกลมสองครั้งนะครับแล้วก็ให้เราอ่านแล้วก็มาฟังการเฉลยจากเสียงที่เราสื่ออ่านเนาะตัวนี้ครับเอา第十四课ตัวนี้ครับ滋吃丝滋滋ตัวนี้ครับ 洗澡หมายถึงอาบน้ำ再见หมายถึงแล้วพบกันใหม่ 早起หมายถึงตื่นเช้านะครับตื่นแต่เช้า ตัวนี้ครับ 紫色หมายถึงสีม่วงนะครับ violet 来吃吃ตัวนี้ครับ小草หมายถึงต้นหญ้านะครับ 青菜หมายถึงผักกาดนะครับหรือว่าผักเขียว ตัวนี้อ่านว่าฉายหงหมายถึงรุ้งนะครับเรนโบว์อ่านว่าซื่อหมายถึงหนามนะครับหน้าต่อไปเดี๋ยวอ่านตามก่อนเนาะ好丝丝丝丝呵红红丝二色红色丝岸散丝岸散佛哦佛寺佛寺。么啊妈么啊妈妈妈兹奥早是昂上早上的奥道市吃昂场到市场么爱买吃爱菜买菜。
来，一昂羊，吃翁葱，洋葱，七音青，吃爱菜，青菜，吃袄草，么儿梅，草莓，子，七爷茄子，子茄子。โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองอ่านดู来这个ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับอ่า丝丝红色หมายถึงสีแดง อ่านว่าอะไรเอ่ยสั่นหมายถึงร่ม โฝซื่อนะครับหมายถึงวัดนะครับ วัดที่ของพระพุทธเจ้าเนาะวัดพุทธฝอหมายถึงพุทธะซื่อหมายถึงวัดนะครับฝอซื่อก็วัดพุทธนะครับ หรือว่าวัดหลาย ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ โอเคมาม่าเก่งมาก หมายถึงคุณแม่ 早上หมายถึงตอนเช้า 到市场ไปตลาด อ่านว่าหมายใช่หมายถึง ซื้อผัก มาม่าคุณแม่ 早上หมายถึงตอนเช้า 到市场ไปตลาดหมายใช่ซื้อของ ทั้งหมดหมายถึงคุณแม่ไปซื้อของที่ตลาดตอนเช้านะครับ โอเค หลายดูผักพวกนี้รู้รู้จักหรือเปล่าครับผม ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับหยางชงหมายถึง หอมหัวใหญ่นะครับ ต่อไป这个青菜หมายถึง ผักกาดหรือว่าผักใบเขียวนะครับ来草莓หมายถึงสตรอเบอรี่ ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ จื่อเฉจื่อหมายถึงมะเขือม่วงนะครับจื่อหมายถึงสีม่วงนะฮะเฉจื่อหมายถึงมะเขือยาวนะครับมะเขือยาวที่เป็นสีม่วงเขาเรียกว่าจื่อเฉจื่อนะครับต่อไปลองฝึกอ่านซิเดี๋ยวเราจะวงนะครับแล้วก็ให้เราอ่านเลยนะแล้วก็มาฟังเฉลยที่เราจะอ่านเฉลยออกไปเนาะ好第一个คำที่หนึ่งอ่านว่าจูถูกไหมถูกเนาะอันนี้อ่านว่าอะไรครับจืออันจันอ่านว่าจือเอ๋อเจ๋ออ่านว่าจือเอิงเจิงจืออังจังหมายถึงสกปรกนะครับ吃乌粗吃安餐吃二测吃嗯成吃安仓吃乌苏吃安三หมายถึงสาม吃二色吃嗯生吃安桑จื้อ我左หมายถึงซ้ายนะซ้ายจื้อเหวยจ่วยจื้อวันจวนจื้อ温尊จื้อองจง吃窝搓吃微吹吃弯穿吃温春吃翁葱หมายถึงต้นหอมนะครับชง 斯我锁หมายถึงแม่กุญแจ斯威虽斯弯酸斯温孙斯翁松 อย่าอ่านไปเป็นซองภาษาอังกฤษไม่ได้นะ ต่อไปเอาคำศัพท์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวอ่านตามก่อนเนาะ 知二这了一里这里呢啊那了一里那里เนอานาเลอีหลีนาหลีเพราะเสียงสามชนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนก่อนแล้วค่อยไปบทสนทนานะครับ หลาย เอา 一二三四五六七八九十十一แต่ถ้าตอนเขียนอะ เราตรงๆเลยนะ เอาเจอต่อไปภาษาคำว่าหลี一二三四五六七八九十十一十二เดี๋ยวกันนะ น่าจะโอเคอยู่ อะไรต่อไปหน้า一二三四五六七ต่อไป一二三四五六七八九十十一十二เขียนตัวนี้ก่อนเนาะเมื่อกี้ บอกผิดไป一二三四五六七八九十一二三四五六七八九ตรงก่อนเนาะ十十一十二โอเคต่อไป ให้ความหมายก่อนเนาะ这里หมายถึงที่นี่ หน้าหลี่หมายถึงที่นั่น หนาหลี่หมายถึงที่ไหน โอเค 来เรามาอ่านพร้อมกันเนาะ เนอี 你 ซ爱 在 เนอา 哪 เลอี 里 อ่านว่า 你在哪里 乌我我 ซ爱在 这这 เลอี里我在这里 เธออา 他 ซ爱在 เนอา 哪 เลอี里他在哪里 เธออา 他 ซ爱在 เนอา 那 เลอี里他在那里 乌我我 的呃的 ปอีปี我的笔 ซ爱在 เนอา 哪 เลอี里在哪里 รวมกันครับ我的笔在哪里 เนอี你的呃的 ปอีปี ซ爱在 这这 เลอี里你的笔在这里โอเค好เรามาดูความหมายกันครับ 你หมายถึงเธอ 在หมายถึง อยู่ 哪里หมายถึง ที่ไหน你在哪里หมายถึง เธออยู่ที่ไหน我หมายถึงฉัน在หมายถึงอยู่这里หมายถึง ที่นี่我在这里หมายถึง ฉันอยู่ที่นี่ อีกคนหนึ่งถามว่า他หมายถึงเขา在หมายถึงอยู่哪里หมายถึง ที่ไหน他在哪里หมายถึง อืม เขาอยู่ที่ไหน ต่อไป他หมายถึงเขา在หมายถึงอยู่那里หมายถึง ที่นั่น他在那里หมายถึงเขาอยู่ที่นั่น ถ้าตัวเนี้ย哪里หมายถึงที่ไหน那里หมายถึงที่นั่นเนาะเสียงไม่เหมือนกันเอา我หมายถึงฉัน的笔หมายถึงปากกาของฉันนะ我的笔หมายถึงปากกาของฉัน在หมายถึงอยู่哪里หมายถึงที่ไหน我的笔在哪里หมายถึงปากกาของฉันอยู่ที่ไหน ตอบ你หมายถึงเธอ的笔หมายถึงปากกาของเธอ你的笔ปากกาของเธอ在หมายถึงอยู่这里หมายถึงที่นี่你的笔在这里หมายถึงปากกาของเธออยู่ที่นี่ โอเค ขอให้คำศัพท์มาเนาะ ให้เราฝึกเปลี่ยน อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้หมายถึงห้องเรียนเนาะ ห้องเรียนภาษาจีนพูดว่าเจ้าชื่อหมายถึงห้องเรียน classroom อันนี้คือโรงเรียน学校อันนี้ปากกาเรียกว่าปี อันนี้โต๊ะเรียกว่าโจจือันนี้เก้าอี้椅子เดี๋ยวลองเช็คแป๊บหนึ่งคำว่าโต๊ะคำว่าโต๊ะไม่ได้เขียนพินอินนานละอ๋อ แซด เอช นะครับ ขออภัย เรียนรู้กันไปอืมเอาตัวนี้เขียนว่า桌子桌子หมายถึงโต๊ะโอเค ถ้าจะถามว่าห้องเรียนเธออยู่ที่ไหน ก็ต้องใช้ประโยคนี้เนาะห้องเรียนเธออยู่ที่ไหน ภาษาจีนถามว่า你的อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าถามว่า你在哪里อ่ะมาคำนี้ก่อน你在哪里ตอบว่าฉันอยู่โรงเรียนพูดว่าเอ้ยฉันอยู่ห้องเรียนพูดว่า我在教室ถ้าตอบว่าฉันอยู่โรงเรียนพูดว่า我在学校โอเคไหมเนาะอันนี้คือการเปลี่ยนคำเนาะถ้าจะถามว่า ปากกาของฉันอยู่ที่ไหนเนาะตัวนี้我的笔在哪里ตอบว่า我的笔在桌子上เนาะ上แปลว่า up หรือว่าบนนะครับอยู่ข้างบน桌子上หมายถึงบนโต๊ะ椅子上บนเก้าอี้มีอะไรอีก车子上บนรถเนาะอยู่บนรถเอาช่างไว้ข้างหลังสุดเนาะจะสลับกับไวยากรณ์ไทยโอเคต่อไปเป็นเพลงเด็กนะครับเอ๋อเกออ่านพร้อมกันก่อนนะครับ z i 在 n a นา l i 里在哪里โอเค一二四安三四五六六六七一七一二三四五六七来五我我的呃的 p n 朋一o 有我的朋友只爱在呢啊哪了伊里在哪里我的朋友在哪里只爱在呢啊哪了伊里在哪里只爱在这二这了伊里在这里乌我我的呃的 p n 朋一 o 有只爱在这二这了伊里我的朋友在这里อ่านหมดเลยครับ我的朋友在这里โอเคไหมครับอันนี้เป็นเพลงเนาะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันครับ在หมายถึงอยู่哪里หมายถึงที่ไหนนะครับ在哪里หมายถึงอยู่ที่ไหน一二三四五六七หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด好我的朋友我หมายถึงฉัน的เป็นถึงของ朋友หมายถึงเพื่อน我的朋友เพื่อนของฉัน在哪里นะครับ เรียนไปแล้วเนาะ อยู่ที่ไหนเพื่อนของฉันอยู่ที่ไหน在这里เอ้ย在哪里อยู่ที่ไหน นะเพื่อนของฉันนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน เอา在这里在หมายถึงอยู่这里หมายถึง ที่นี่在这里หมายถึง อยู่ที่นี่我的朋友นะครับเพื่อนของฉัน在这里อยู่ที่นี่โอเค ก็จบไปแล้วนะครับบทที่ สิบสี่ นะเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นบทสุดท้ายแล้วของหนังสือเล่มนี้นะครับถ้าใครอยากได้หนังสือก็ติดต่อเข้ามาส่วนตัวเนาะเอา再见。